อือหือ อร่อยมาก
อัสสลามุอะลัยกุมครับ อยู่กับขยันแดกกับฮาลาลเอ่ยฮาลาลใจ แนะนำร้านลับๆร้านเด็ดๆและอร่อย
วันนี้เราอยู่ที่ครัวเมืองสุราษฎร์แต่ตั้งอยู่แถวบางบัวทองนนทบุรี เป็นอาหารใต้บินตรงมาจากสุราษฎร์เปิดน้ำยาแรก น้ำพริกหวานต่อไปน้ำยาไตปลาทุกคนน่ากินมาก อันนี้เป็นน้ำยาตีนไก่ทุกคน ต่อด้วยน้ำยากะทิทุกคนข้นคลากข้นคลากใครที่ไม่ชอบน้ำยาก็มีแกงเขียวหวานเนื้อ แต่ signature เขาคือน้ำยาปูทุกคนดูดิปูเป็นชิ้นๆเลยทุกคน แล้วก็ยังมีเขียวหวานไก่ปิดท้าย ร้านครัวเมืองสุราษฎร์เขามีอาหารเป็นข้าวราดแกงด้วยทุกคน กับข้าวเขาจะไม่ซ้ำกันเลย หรือใครชอบกินผักเขาก็มีบุฟเฟ่ต์ผักให้ทุกคน ดูสิเยอะแยะไปหมด น้ำยามันต้องคู่กับผักเคียง ดูสิเติมได้ไม่อั้นเลยทุกคนน่ากินมาก นี่เขาให้เยอะมากเลยทุกคนดูขนมจีนสิใครที่ชอบกินผักรสจัดจ้านแนะนำร้านนี้เลย วันนั้นเขามีเมนูพิเศษก็คือปลาทอดโอ้โหฉ่ำๆเมนูพิเศษเขาจะเปลี่ยนไปทุกวันนะน้ำพริกกะปิก็สามารถตักได้เลยนะทุกคน อันนี้เป็นเหมือนกระจาดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่รสชาติมันเปรี้ยวๆหวานๆกินคู่กับน้ำพริกกะปิอร่อยมาก ส่วนผมตักข้าวราดแกงมาบึ้มๆเลยทุกคนเต็มจานแล้วต่อด้วยน้ำยากะทิทุกคน อันนี้เป็นต้มผักใส่กะทิ อันนี้ร้านเขาบริการฟรี ส่วนตัวผมเคยกินเป็นครั้งแรกทุกคน <laughs> รสชาติมันแปลกๆร้านครัวเมืองสุราษฎร์ติดกับไทยวัสดุบางบัวทอง เห็นป้ายสีเขียวที่นั่นแหละแวะเลยทุกคน ร้านอยู่ทุกวันอังคารเดี๋ยวผมไปแก
ติดตามเพจขยันแดกด้วย ไว้เจอกันใหม่กับขยันแดก อัสสลามุอะลัยกุม